กุล <coughs> เนี่ยถ่ายวิดีโอแล้วกุลมานี่เดี๋ยว มายืนใกล้ๆพ่อนะมา อืมแกล้งจับตกปลาหน่อยดิถ่ายให้พี่เน่ดู อีนั่นนั่นนังฮือกุลกำกำได้ <coughs>
เดี๋ยวจอมได้ป่าได้ไปอันนี้
ฮะ
ถ้ามันได้ป่าตัวนี้
<laughs> เออ จะถ่ายกุลมองไม่เห็นกุลเลยเออนั่นแหละ มันเห็นต้นไม้บัง
พูด ตกปลามาก็ไปย้าย
เออลองลองเอาป่าเลย <coughs> เดี๋ยว อะไรนะ เดี๋ยวจะถ่ายไปให้พี่เน่ดู <coughs> เขาคงจะดีใจได้เหรอโอ้ <laughs> ตัวใหญ่เลยนะตะกี้หาลืมอันนี้ไปลืมถ่ายจังตุ้ยตกไปเดี๋ยวเป็นอย่าง <coughs> เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้กุลก็ตกเก่งอยู่นะ อันนี้ใส่อย่างนะพี่นัน
มันเป็นยัง
ฮะ
ใส่เอ็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะกุลนะแป๊บ
พี่กุลได้เอาแห่ที่พี่กุลได้ปลายกขึ้นมา
เออตะกี้หากำลังจะเอาท่าเนี้ยท่าตะกี้หาเอาไปได้ท่าสักกำที่ว่า อันนี้
ที่ว่าได้แต่
เออที่ว่าได้ปะแต่แค่
นี่ นี่ขึ้นมาจุ่มนี้แล้วก็โยนไปอ่ะเออ
เออใช่ให้น้องพี่เน่เขามาเคยเห็น เดี๋ยวหาจะซักผ้าให้พี่ทำซักเสร็จเดี๋ยวหาซักต่างหากเด้อเพราะว่ามันเป็นผ้าอันนั้น
เออเออ
ผ้าที่ปุ้น เออนี่เห็นชัดเลยนี่ คุณเคยตกหรือเปล่าคุณ ฮะ ฮะคุณ
ถ่ายถ้าได้ปลาสักตัวเมื่อกี้น่าจะถ่ายได้ปลาตัว
เออตะกี้หาว่าจะถ่ายไอ้นั้นถ่ายเฉพาะคุณกับพี่นันนั่นเนี่ย
ฮะ
ตะกี้ถ่ายแต่มันก็หันป่าอยู่แต่ตอนที่ได้อะบ่ได้ถ่ายสักคำตอนที่ว่ายกขึ้นอะ จะถ่ายตอนที่ว่ามันยกขึ้นนี่บ่ได้ โอ้ได้ละเออได้ละได้ละ โอ้ดินหลักเด็กดักเด็กอะไรนี่เดี๋ยวเฮิรนนี่เดี๋ยวพี่นันนั่นเดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ <coughs> นี่มันจะได้หั่นได้มันเป็นจะได้ เออเออเสือดูดู <laughs> เออ
ตัวตัวน้อยบ่
เออมาเป็นอย่าง <laughs> เออโอเค เดี๋ยวจะถ่ายไอ้อันนี้ให้แต่ <laughs> ถ่ายที่ว่าอันนี้ ตัวใหญ่
อืม
อืมมากินเต็มเลยแต่ เดี๋ยวจะฮื้อหน่อยก่อยตัวแล้วก็ลูกหน่อย <coughs> คุณไม่พูดอะไรกับเน่หน่อยเหรอคุณ ฮะ คุยอะไรหน่อยไหมหรือว่าไม่ได้คุยอะไรเลย <laughs> ฮะ นี่เขาจะได้ดีใจไงเวลาอันนี้หันหน้ามาหน่อยสิคุณ เออนั่นแหละเห็นแต่ข้างๆ <laughs> แล้วกับข้าวจะแบ่งเฮ้ออีเปอร์ไปเลยอีทำ มีอย่างไร
ก็มีอย่าง
วะ
รอมาตอนเอา
อ๋อ
มันเจ้ามันกินแล้วเนี่ย แตกลงเลย รอมาตอนกัน
อืม
มันทำไมไม่ติดวะ